และโจทย์ในวันนี้เป็นเมนูอาหารเช้า และใช้เทคนิคขั้นสูงในการทำ เมนูนั้นก็คือ
นั่นไง
Eggs Benedict
Egg Benedict เป็นสิ่งที่ต้องการความละเอียดสูง
เคยเห็นครับ แต่ไม่เคยทำ
ทั้งจานอะทำได้แค่ตัวไข่อย่างเดียวเลย
Egg Benedict เป็นอาหารเช้าที่มีต้นกำเนิดในนครนิวยอร์ก ประกอบไปด้วยขนมปังมัฟฟิน เบคอน ด้านบนเป็น poached egg หรือไข่ดาวน้ำ ราดด้วย hollandaise sauce
เมนู Egg Benedict ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรา ข้อ 1 poached egg หรือไข่ดาวน้ำ ต้องมีผิวที่เรียบลื่น มีสัมผัสนุ่มลิ้นเมื่อตัดออกมาต้องไหลเยิ้มเป็นลาวาแบบนี้ครับ
สยองว่ะ ห้ามดิบเกินไป ห้ามสุกเกินไป สุกเกินไปนิดเดียวไข่แดงคุณมีพังผืด มีขอบ ดิบไปไข่ขาวคุณไม่ดี
แอบกลัว poached egg อยู่ ผมเคยทำ poached egg มาหลายฟองมาก มันไม่เคยสมบูรณ์เลย ผมไม่เคยทำ poached egg แบบ perfect
ข้อ2 Hollandaise sauce ต้องข้น ไม่เหลวเป็นน้ำ ไม่แตกตัว และไม่จับตัวกันเป็นลิ่ม
ซอส hollandaise มันก็มีความยากที่จะทำให้มันออกมาเป๊ะ เพราะว่ามันผิดพลาดได้ง่ายมาก
และข้อสุดท้ายรสชาติของซอสต้องเหมือนต้นฉบับครับ เราได้เตรียมวัตถุดิบอย่างจำกัดไว้ให้พวกคุณ ซึ่งมีไข่เพียง 5 ฟอง พอดีกับที่คุณจะใช้ในการทำอาหารจานนี้
ในไข่ 5 ฟองเนี่ยครับ มันจะมี 2 ฟองที่ทำ poached egg กับอีก 3 ฟองที่เหลือนะครับทำซอส hollandaise
นั่นหมายความว่าคุณจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
นี่แหละเหมาะกับการเป็น pressure test อะง่ายแต่ยาก น้อยแต่มาก
พวกคุณมีเวลาในการทำ Egg Benedict เพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้น
โอ้โห 25 ให้มันออกมา 2 ที่แล้วดีและ perfect
แค่ 25 นาที ใครจะไปทำทันครับ
สำหรับจิมมี่อ่ะ 20 นาทีก็ทัน
อย่าลืมนะคะว่าในรอบนี้คนที่ทำได้แย่ที่สุดอย่างน้อย1คน ต้องคืนผ้ากันเปื้อนและออกจากการแข่งขัน พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เราคิดก่อนเลยว่าอะไรควรเริ่ม 1 2 3 4 ทำทุกอย่างให้ตรงกับสิ่งที่เราคิดไว้แล้วเรามั่นใจว่ามันจะทันเวลา
ผมว่าวันนี้มันเป็นโจทย์ที่แบบละเอียดและแม่นยำจริงๆถึงคนเก่งอ่ะมันก็พลาดได้เพราะว่ามันยากอะครับ
Egg Benedict สำหรับเซฟอะถือว่ายากมากครับผมมองว่าความแม่นยำค่อนข้างสูง เราไม่สามารถทำพลาดได้เลยแม้แต่น้อยฮะ
จุดที่ทำให้มิพังได้ก็คงจะเป็น poached egg แหละครับเพราะ poached egg มันไม่มีโอกาสพลาดได้เลยครับ
โดยเฉพาะการที่เรามีไข่แค่5ฟองแล้วเราต้องทำทั้งหมด5ฟองอ่ะมันก็ท้าทายค่ะแต่ว่าวันนี้จะต้องทำให้ได้ค่ะ
สำหรับการทำเมนู Egg Benedict นี้นะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่น่าจะยาก
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันยากตั้งแต่การคัดเลือกไข่เลยนะคะเพราะต้องใช้ไข่ไก่ที่สดแล้วก็สะอาดเท่านั้นเพราะถ้าไข่ไก่ไม่สดแล้วก็สะอาดแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสในความเสี่ยงที่จะทำให้ไข่แดงตอกออกมาแล้วแตกได้ง่ายด้วย
ใช่
ดังนั้นวันนี้นะคะเราจึงได้เลือกไข่ไก่อนามัยได้คุณภาพมาให้พวกเขาได้ใช้กันค่ะ
และแน่นอนนะคะการทำ poached egg หรือไข่ดาวน้ำเนี่ยต้องมีความละเอียดแม่นยำในเรื่องของอุณหภูมิน้ำที่จะใช้ต้มต้องอยู่ที่ประมาณ 85 องศาเซลเซียสและใช้เวลาเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้นถ้ามากกว่านั้นอาจจะทำให้ไข่แดงสุกเกินไปก็ได้ค่ะ
แต่จุดที่ยากไปกว่านั้นนะครับคือ Hollandaise sauce ครับต้องข้นแต่ไม่ข้นจนเหนียวต้องไม่เหลวเป็นน้ำและไม่แตกตัวจากกัน ตอนตีซอสนะครับอุณหภูมิของไอ้น้ำเนี่ยต้องไม่ร้อนเกินเพราะจะทำให้ไข่สุกเร็วเกินไป เนยละลายที่เทลงในไข่นะครับอุณหภูมิต้องพอเหมาะพออุ่นๆเท่านั้นถ้าร้อนจนเกินไปก็อาจจะทำให้ไข่สุกแล้วก็เป็นลิ่มได้ครับอันนี้ไม่ง่ายเลยครับ
การแข่งขันครั้งนี้มีเพียงแค่โอกาสเดียวครับเพราะเราไม่มีวัตถุดิบสำรองให้เขาได้แก้ตัวเลยครับ
Haley Konya, H group.